หัวใจช่วงหนึ่ง ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้แล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนนี้ยิ่งใจเธอมาทุกวัน รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในโลกของเรา จากนี้ มีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
ก็ภูมิใจครับที่ได้เป็นนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยประจำปี 2555 เพราะว่า 1 ปีก็จะมีแค่คนเดียวก็ดีใจที่ว่าเป็นชื่อของเราคนคนนั้นเป็นเราครับ
เคยคิดเคยฝันว่าได้นึกบ้างไหมว่าต้องเป็นเรา
เคยแอบคิดว่าอยากให้เป็นเราแต่ว่าพอเข้ามาเป็น10คนแล้วเนี่ยดูเพื่อนๆแล้วทุกคนเก่งหมดก็ตอนแรกไม่ได้หวังว่าเราจะได้เป็นแชมป์แต่ว่าก็ตั้งใจทำทุกโชว์ออกมาให้ดีที่สุดครับ
แล้วในฝั่งของจีอ่ะเสียใจไหม
เสียใจไหมหรอ ก็แอบมีบ้างเล็กน้อย แต่ว่าคือตอนแรกก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องมาเป็นที่หนึ่งหรือว่าอะไรอยู่แล้ว ก็แค่คิดว่า10คนสุดท้ายมันก็เป็นอะไรที่มันดีที่สุดแล้ว แล้วก็ ถึงแม้จะไม่ได้แชมป์ก็ไม่เป็นไรไม่เสียใจ พี่กู๊ดก็เหมาะสมเหมือนกันทุกคนก็เหมาะสม
โอ้ยขอบคุณครับ
เป็นเขาก็บอกว่าสองคนนี้เหมือนเป็นฝั่งแชมป์ฝั่งหน้าตากับฉ่ำฝั่งเสียง
ในแต่ละสีอยู่แล้วใช่
ค่ะแค่นี้ก็รู้สึกดีใจแล้วใช่ เป็นตัวแทนของแต่ละสีเนาะ
ครับ
แล้วเรื่องผลงานอะไรอย่างเงี้ยได้คิดไว้ไหมว่าจะให้มันเป็นแนวไหนยังไงเพลง
ก็สำหรับกู๊ดโดยส่วนตัวนะครับยังไม่รู้ว่าทาง KPN จะให้กู๊ดทำอะไรแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วกู๊ดอยากได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองอยากจะร้องแนวที่ว่าร้องเพลงที่ทุกคนฟังและยิ้มได้ไม่ได้ถึงกับเป็นเพลงอกหักหรือไม่ได้ถึงกับเป็นเพลงที่เต้นแบบว่าเป็นเพลงตื๊ดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากเป็นเพลงจังหวะ
อืม
medium แล้วก็มีการขยับเล็กน้อยมีการเต้นเล็กน้อยหล่อๆเท่ๆใช่ครับเป็นป๊อปครับ
ของจีอยากได้แบบเศร้าๆซึ้งๆชอบใช่ค่ะชอบแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่า ค่อนข้างที่จะ ยังไงเสียงจีจีว่ามันแบบเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ย
ชอบทรมานคนดู ให้คนฟังแบบว่าฟังแล้วต้องน้ำตาไหลปวดใจ
<laughs> ใช่ใช่
พูดถึงสองคนนี้เขาบอกว่าสนิทกัน
ครับสนิทกันครับเพราะว่าพอเหลือ2คนสุดท้าย
กุ๊กกิ๊กกิ๊กกันหรือเปล่า
คุณไม่มีคนต้องคุยเลยต้องว่าไม่ใช่ ก็ใช่ครับก็คือสนิทกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าเหมื่อนกู๊ดเป็นคนไม่มีน้องนะครับแล้วก็เข้ามาก็มีน้องที่อายุน้อยอยู่4คนก็มีน้องจีไหมแก้วน้องเก๋อดัมอะไรเงี้ยกูก็รู้สึกว่า
ใช เก๋อะไร
กูชอบดูแลอยากดูแลก็เลยรู้สึกสนิทกับน้องเป็นพิเศษครับ
ค่ะ
ครับจริงๆนะฮะเป็นไงบ้างครับกับพี่คนนี้
ค่ะก็พี่เขานิสัยดีให้เขาปรึกษาตลอดเลยเวลาเรามีอะไรเรื่องทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็ช่วยปลอบเราให้แบบคำแนะนำบอกว่าเราเออไม่ต้องคิดมากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
มีท่าทีเหมือนแบบจะจีบจะอะไรไหม
เออมีไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
เอาไปเลย20
<laughs>
พี่เขาเป็นสเปคไหมคะ
อุ้ยสเปคจีเขา
อ่า
อะไรสเปคไหมหรอก็ยังไงก็ได้แต่ว่าพี่เขาก็นิสัยดีแค่นิสัยดีก็โอเคอะค่ะอืม
ถือว่ามีโอกาสพัฒนาใช่ไหม
อุ้ย
น้อง เพิ่ง16เองครับ
<laughs> ค่ะ พี่กูล่ะ
น้องอาจจะเจอคนที่ดีกว่านี้
<laughs> พี่กูเท่าไหร่22
22ครับห่างกัน6ปี
อืม
6ปีป่ะ 6ปีใช่ครับ
โอ้
ครับแล้วอย่างกูนี่สเปคผู้หญิง
อืม
ก็ของกูก็นิสัยดีครับถ้าคุยกันรู้เรื่องก็โอเคแล้วเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเราเจอคนที่คุยกันรู้เรื่อง อย่างอื่นมันไม่สำคัญนะเพราะว่าคุยกันรู้เรื่องก็อยู่ด้วยกันได้
อย่างจีนี่รู้เรื่องไหม
รู้เรื่องไหม
ก็มีรู้เรื่องบ้างแต่ว่าช่วงที่ไม่รู้เรื่องจะเยอะหน่อย <laughs> ไม่ใช่ครับน้องเป็นคนน่ารักครับก็พูดจายังเด็ก
อืม
ไม่มีอะไรไม่ได้กิ๊ก
ไม่ค่ะไม่ไม่
ไม่ครับ
ครับผมต้องถามทางกู๊ดหน่อยจะตามรอยพี่ชายไหมละครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากไหม
เนาะ ถ้ามีโอกาสก็อยากครับเพราะว่าตอนแรกตัดสินใจตอนเข้ามาประกวดปุ๊บกูรู้สึกว่ามันได้ประสบการณ์อะไรที่แตกต่างจากที่กูคิดไว้แล้วถ้าเกิดเราได้ทำงานในหลายๆอย่างในวงการเนี้ยกูก็ว่า มันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็แตกต่างจากประสบการณ์เดิมๆกูก็อยากที่จะเก็บเกี่ยวไว้ถ้ามีโอกาสครับ
หลายคนมองว่าพี่ชายเหมือนกับว่าเป็นคอยถือหางแบบให้โหวตจนชนะทุกวันเนี้ยถึงวันเนี้ย
ก็คำว่าถือหางกูว่าไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่รู้ว่าเขาช่วยอะไรผมบ้างหรือเปล่าเลย ใช่ครับแต่ว่าก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่เขาคอยให้กำลังใจคอยสอนตลอดอย่างเมื่อวานเนี้ยพอจบประกวดปุ๊บเมื่อวานก็เพิ่งได้คุยกันเขาก็มีคำสอนอยู่อย่างหนึ่งที่กูแบบชอบมากคือเขาบอกว่าพอมาอยู่ตรงนี้แล้วก็อย่าลืมตัว
อืม
อย่าลืมว่าเรามาจากไหนเพราะว่าการที่เรามาจากคนที่ไม่มีอะไรเลยแล้วเริ่มมามีชื่อเสียงเริ่มมามีคนชอบอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมว่าเราเป็นใครเพราะว่าถ้าเราลืมจุดนั้นไปแล้วเนี่ยพี่เขาบอกว่าเราจะอยู่ตรงนี้ได้ไม่นาน เขาก็สอนครับ
แล้วจีอะละครถนัดไหม
ทำไมอ่ะ
มากกว่าเด็กอายุ16เป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็ความสามารถรอบด้านจริง
ชมขนาดนี้
อ่าที่เออ
ๆชมพี่มั่งเลย
พี่กูก็
ชมจริงนะเนี่ย
จริง ก็ได้หมดแหละพี่กูน่ะพี่กูก็เก่งเหมือนกัน
เรื่องละครสนใจไหม
แต่จี สนใจไหมก็อยากลองดูบ้างอยากลองอะไรที่มันแปลกใหม่ดูเพราะว่าจีก็ชอบนะแสดงอะเวลาอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยส่องกระจกพูดอยู่คนเดียวเหมือนเป็นบ้าอะไรเงี้ยรู้สึกชอบมีความสุขเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย พิธีกรก็ได้อะไรก็ได้อยากลองดูค่ะใช่
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาก็มันยาวนานก็ไม่ช่วยทำ จะเปลี่ยนใจ ที่ทุ่มเทให้รักควรคืน หวังว่าวันหนึ่งจะชนะใจ แต่ไม่เลยเธอไม่หวั่นไหวเธอไม่เคยอ่อนใจให้เลย ก็ต้องยอมแพ้ แม้ว่าที่แท้ฉันยังรักเธออยู่เลยได้แต่ยอมรับ ว่าคนที่แพ้ต้องกลับมายืนที่เดิมที่ที่ตัวฉัน ไม่เหลือใครที่ที่วันนี้ไม่มีเธอเหมือนเดิมเมื่อคนที่หมดรักคือคนที่ไม่คืนกลับมา
ไม่คิดไม่ฝันว่าเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร หยุดที่เธอแค่เพียงสบตา แค่วินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้ทั้งหัวใจ ลอยลงไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ
Let's go. Yeah. What's up?
แค่อยากเรื่องความรักบ้างอกหักไม่ใช่เรื่องยากจัดให้ฉันสักที
แค่ใครเล่นด้วยนิดหน่อยก็สิ่งที่ใจชอบปล่อยจัดให้เต็มทั้งปี
ความเหงาไม่เคยเข้าใครออกใครหัวใจมันยังไม่เคยรักดี ปล่อยให้ลอยลงไปหาใครสักคนไม่มีฉันเลยยินดีจะ request ไป come on here ใครน่ารักเข้ามาหักอกได้จะยอมจะใจง่ายหาคนทำไม่เธอยังไม่มีใครน่ารักเข้ามาหักอกได้ก็ใจมันว่างมากถ้าเป็นเธอจะยอมให้ฟรี
ช่วยมาหักอกที
ก็เธอเข้ามา
จ้า
ก็เธอไม่ยอม
ลดละ
เธอยังมีภาระ
ช่วยมาหักอกฉันที
ก็เธอเข้ามา
ก็เธอไม่ยอม
ก็เธอยังมีภาระช่วยมาหักอกฉันที
Tonight we gonna be it on the floor. La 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 la. Tonight we gonna be it on the floor. I know you got it. Oh, oh. I know you got it. Clap your hands on the floor. I know you come and rock it up on the floor. And you kill it on the floor, steal it quick on the floor, on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. It's getting ill, it's getting sick on the floor. We never quit, we never rest on the floor. If I ain't wrong, we could be die on the floor. Brazil, Morocco, London to Ibiza, straight to LA, New York, Vegas to Africa. Dance another way, got somebody drink a little more. Dance another way, got somebody drink a little more. Oh, la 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 la. Tonight we gonna be it on the floor. La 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 la. Tonight we gonna be it on the floor. La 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 la. Tonight we gonna be it on the floor. La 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 la. Tonight we gonna be it on the floor.
Heat up, burn it up. We're gonna rule, break the dance floor, baby, song. Pump it up, make some noise. Oh. Dance the night away. La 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 la. Tonight we gonna be it on the floor. La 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 la. Tonight we gonna be it on the floor. La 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 la. Tonight we gonna be it on the floor. La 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 la. Tonight we gonna be it on the floor. Tonight we gonna be it on the floor. Tonight we gonna be it on the floor.
ครับผม